Eater The Journey บุกตลาดน้อย ชิมเป็ดตุ๋นเจ้าท่า ตำนานความอร่อยที่ใครๆก็ต้องมาลอง
เราใช้เป็ดปั๊วไฉเนื้อมันจะมีกลิ่นหอมในตัว และสิ่งสำคัญคือหม้อต้มของเราเนี่ยก็มาห้าสิบกว่าปี
ดอกบัวคู่ รังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน โรงพยาบาลจักษุกรุงเทพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ Eater The Journey ครับตอนนี้สองอยู่ที่เจริญกรุงฮะหรือว่าย่านตลาดน้อยที่ที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นักท่องเที่ยวนะฮะชาวไทยชาวต่างชาติเยอะมากจริงครับแต่ว่า Eater The Journey กับร้านแรกของเราในวันนี้เนี่ยนะครับไม่ได้เป็นกระแสแค่แป๊บเดียวแต่ว่าเป็นตำนานมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะครับกับเมนูเป็ดตุ๋นอย่ารอช้าครับตามสองมาเลยกับร้านเป็ดตุ๋นเจ้าท่า
เป็ดตุ๋นเจ้าท่าตำนานย่านตลาดน้อยที่เปิดมาแล้วกว่า ห้าสิบหก ปี ปัจจุบันเป็นรุ่นที่สองแล้วครับ เริ่มต้นจากการที่คุณแม่เนี่ยต้มเป็ดไหว้เจ้ามาก่อน จนได้สูตร และก็นำมาปรับปรุงตามความชอบของตัวเอง ก่อนจะมาเปิดที่หน้ากรมเจ้าท่าแห่งนี้ หลังจากนั้นก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยครับ จุดเด่นของเป็ดตุ๋นเจ้าท่าคือการใช้เป็ดพันธุ์โป๊ยฉ่ายครับ เป็นเป็ดที่ผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างเป็ดเทศตัวผู้กับเป็ดธรรมดา จะได้เป็นเป็ดที่ไซส์ใหญ่ ซึ่งจะมีเนื้อที่หนาและนุ่มมาก แต่หนังเนี่ยจะบางกว่าเป็ดทั่วไป โดยต้องล้างเป็ดทั้งตัวอย่างสะอาดรวมถึงเครื่องใน บวกกับสูตรน้ำพะโล้รสชาติกลมกล่อม ตุ๋นเข้าเนื้อเป็ดได้เป็นอย่างดีครับ ในหม้อที่ไม่เคยเปลี่ยนหัวเชื้อมาตั้งแต่เปิดร้าน แต่ยังคงความสะอาดในการเปลี่ยนหม้ออยู่สม่ำเสมอครับ นอกจากนี้ยังมีเมนูไฮไลท์อย่างเส้นหมี่ผักกระเฉดที่ลูกค้าเนี่ยติดใจเป็นอย่างมากอีกด้วย ว่าแล้วก็เริ่มหิว ไปคุยกับเฮียเป็ดเจ้าของร้านรุ่นที่สองกันก่อนครับ
พี่เป็ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคุณสอง
โอ้โหงานยุ่งอยู่เลยครับผมพี่เป็ดขอบคุณมากที่ให้เกียรติกับ
ก็ยุ่งอยู่พอได้
Eater The Journey นะครับพี่เป็ดครับสองเอาความรู้สึกสองที่ทานอาหารมาโดยเฉพาะเมนูเป็ดเนี่ยถ้ามันทำไม่ดีเนี่ยมันจะมีรสชาติที่ไม่โอเคหรือว่ามีกลิ่นค่อนข้างแรง
มัน เป็ดเนี่ยมันสาบมากนะครับ
ครับ
ถ้าเครื่องยาคุณไม่ถึง หรือว่าคุณใช้เป็ดพันธุ์ไม่ดีอย่างของเราเราใช้เป็ดปัวไฉนะ
ครับ
เนื้อมันจะมีกลิ่นหอมในตัวของมันอยู่แล้วแล้วไปผสมกับเครื่องยาจีนที่เราใส่เข้าไปห้าหกอย่าง
อืม
กะระยะไฟในการต้มให้มันแบบถ้าเราใช้ไฟแรงเกินอ่ะมันจะสุกนอกข้างในจะเหนียวและสิ่งสำคัญคือหม้อต้มของเราเนี่ย
ครับ
น้ำในนั้นมันก็ประมาณห้าสิบกว่าปีครับเราไม่เคยเปลี่ยน
อืม เรียกว่าเป็นหัวเชื้อใช่ไหมครับพี่เป็ด
ใช่ครับมันเป็นหัวใจสำคัญของร้านอาหาร
สองแอบได้ยินหนึ่งเมนูที่แววเข้ามาคือหมี่ผัด
มีผัดผักกระเฉดครับ
หมี่ผัดผักกระเฉด
ใช่ครับเกิดจากคุณแม่อยากกินผัดผักกระเฉดไปซื้อผักกระเฉดมาผักกระเฉดเหลือไม่รู้จะทำอะไรก็ไปคลุกกับเส้นหมี่มันอร่อยขึ้นมาก็เลยคิดขายยอดขายอ่ะมากกว่าเป็ดอีก
ประมาณขนาดไหนพอบอกได้ไหมครับพี่เป็ดครับ
วันหนึ่งเฉพาะออเดอร์ตอนเช้าก็หลายร้อยห่อครับผม
โอ้โห
เคยมีสถิติสูงสุดก็ สองพันหกร้อยห้าสิบห่อ
พระเจ้าโอ้โห
ใช่ครับผม วันเดียวนะฮะ
วันเดียวโอ้โหสุดยอดมากเลยเฮียเป็ด
ครับผม เพราะเราส่งทั่วกรุงเทพหมดนะครับ
เอาล่ะมาถึงเมนูเป็ดของที่นี่นะครับมีอะไรให้ทานบ้างครับพี่เป็ดครับ
หลักๆที่ลูกค้านิยมเลยนะครับก็คือเปาะแห้ง
ครับ
เปาะแห้งก็คือบะหมี่แบนเส้นใหญ่ๆ ของเราเน้นคุณภาพอย่างเดียวครับผม
โอเคและเมนูอื่นล่ะครับเกี่ยวกับเมนูเป็ด
ก็ข้าวหน้าเป็ด
ข้าวหน้าเป็ด
เมนูหลักที่คนสั่งเยอะเหมือนกันครับ
ครับ
เพราะเราจะมีน้ำพะโล้หอมๆราดให้ มีน้ำจิ้มแบบใกล้ๆซีฟู้ดอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นเวลาข้าวกิน
อือหือ
มันก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง
แล้วสั่งเป็ดแบบเปล่าๆจานเดียวอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
อืม
มีเป็ดเป็นจานจานสามร้อยห้าร้อยแล้วแต่สั่ง แล้วแต่คุณทานเหลือใส่ห่อกลับบ้านได้
ครับ ครับปริมาณของเป็ดที่ใช้ต่อวันประมาณเท่าไหร่ครับ
ต่อวันเฉลี่ยนะ ถ้าวันธรรมดาก็ประมาณ ยี่สิบ ตัวครับ
ครับ
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็ ยี่สิบหกถึงสามสิบ
โอ้แล้วช่วงนี้เรียกว่าตลาดน้อยเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมากเลยเนาะ
เยอะครับถ้ามาตลาดน้อยไม่ทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดคุณก็มาไม่ถึงนะ
ได้ลูกค้า อ่า signature เลยอันนี้นะฮะเอาล่ะเฮียเป็ดจากรุ่นแรกรุ่นคุณแม่นะครับซึ่งตอนนี้สองต้องเรียกท่านว่าอาม่า
อ่า ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้อาม่าก็ดูแลจัดการเรื่องอื่นไป
ก็นับเงินอย่างเดียวครับ
นับ <laughs> สบายสบายห้าสิบกว่าปีมานี้ครับเฮียเป็ดครับสองขอถามเรื่องความภูมิใจหน่อยตั้งแต่เห็นคุณแม่ขายมา
ความภูมิใจเหรอความภูมิใจที่ว่าคุณแม่ผมอ่ะเขาขยันเขาดิ้นรนเลี้ยงลูกมาแปดคน ทั้งพับซองจดหมายทั้งคุณไม้แขวนเสื้อร้อยพลาสติกทำทุกอย่างเพื่อให้เงินมาเลี้ยงลูก นี่คือสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดสำหรับคุณแม่ผม
และในฐานะเฮียเป็ดนะครับผมที่มาดูแลต่อจากคุณแม่เนี่ยนะครับผมมีอะไรอยากจะบอกลูกค้าบ้างครับ
ครับ เอ่ออยากจะบอกลูกค้าทุกคนว่า ผมก็ยังรักษาคุณภาพเหมือนกับคุณแม่ทุกอย่าง เพราะผมเรียนรู้มาตลอดระยะเวลาหลายสิบปีนี้ ราคาคงที่มาสิบกว่าปีไม่เคยขึ้นเลย
ครับเฮียเป็ดครับฝากร้านหน่อยครับร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
ครับ ก็ร้านเปิด แปดโมงครึ่งถึง สามโมงครึ่งนะครับ บ่ายสามโมงครึ่ง ยกเว้นวันอาทิตย์หยุดพักผ่อนหนึ่งวัน ส่วนเบอร์ตรงของร้านก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง สาม สอง หนึ่ง หก สาม โทรได้ตลอดเวลาครับ
อืมกำลังจะ
เที่ยงคืนก็โทรได้ครับ
<laughs> อ้าวร้านปิดบ่ายสามไม่ใช่เหรอ
ออเดอร์พรุ่งนี้ครับ
โอเคแหม
<laughs> ใช่บางคนก็สั่งล่วงหน้าเป็นเดือนนะฮะ
รอฮะ
มีกระเฉดเนี่ย
โอ้ยจดคิวไว้เลย
ใช่ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นนะครับผมนี่คือตลาดน้อยใครที่ไม่ได้มาทานเป็ดตุ๋นเจ้าท่าเนี่ยนะฮะถือว่าคุณมาไม่ถึงนะฮะขอบคุณครับเฮียเป็ดฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮียเป็ดบอกว่าถ้ามาตลาดน้อยแล้วไม่มากินร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ แต่ตอนนี้คุณสองก็พร้อมแล้ว รสชาติจะเป็นยังไง ไปชิมพร้อมกันครับ
หลากหลายเมนูเป็ดครับผมมาเริ่มกันเลยนะฮะด้วยเป็ดพะโล้ตุ๋นนะฮะนี่สั่งมาเปล่าๆให้คุณผู้ชมได้เห็นกันเลยนะครับในจานนี้ครับก็จะมีเลือดนะครับแล้วก็เนื้อหนังเป็ดนะครับแล้วก็มีผักโอ้โหดู enjoy ครับ เนื้อนุ่มมากครับ หนังนี่ก็จะมีความมันน้อยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญครับ เมนูเป็ดเนี่ยทำไม่ดีเนี่ยมีกลิ่นสาบเลย โอ้โห แต่อันนี้คือมีแต่ความหอมนะฮะของรสชาติของเป็ดนะฮะของน้ำพะโล้นะฮะที่แบบเคี่ยวตำนานกว่า ห้าสิบ ปี อีกหนึ่งทีเด็ดที่พลาดไม่ได้ครับผู้ชมนั่นคือน้ำจิ้มสำหรับใครที่อาจจะรู้สึกว่าเออทานแล้วมันมีความเลี่ยนของความมันขึ้นมาหือ เหมือนเดิมครับรสชาติของน้ำจิ้มของที่ร้านนี่ฮะก็จะมีความเผ็ดนำตามด้วยเค็มนะฮะ ไปลุยเมนูต่อไปฮะคุณผู้ชมครับกับเมนูบะหมี่เป็ดนะครับผมซึ่งเป็นเส้นเปาะนะฮะเส้นเปาะใหญ่มาก แล้วก็ทำมาจากไข่ล้วนๆนะครับเราจะได้สัมผัสกับความนุ่ม เรื่องของความเป็นเป็ดตุ๋นเนี่ยนะครับผมเขาก็นำมาเมนูบะหมี่แห้งแล้วก็จะได้รสชาติของความเค็มนะฮะความนุ่มของเนื้อเป็ดนะครับแล้วก็มีความเด้งดึง texture ให้ได้เคี้ยวของเลือดเป็ดด้วยนะฮะใครที่อยากทานข้าวนะฮะสั่งได้เลยครับกับเมนูข้าวหน้าเป็ดฮะ เขาก็จะราดน้ำเป็ดมาให้พร้อมทานเลยนะครับซึ่งใช้การตุ๋นที่ยาวนานแล้วก็การทำที่สะอาดมากนะฮะแล้วก็เรียกว่าหัวเชื้อในหม้อต้มไม่เคยเปลี่ยนเลยนะฮะเปลี่ยนแค่หม้ออย่างเดียวนี่คือตำนานกว่าห้าสิบปีครับ มีความเด้ง texture ให้เราได้เคี้ยวแบบดึ๋งๆอีกหนึ่งคำล่ำลือที่เขาลือกันไปทั่วว่าที่นี่คือเด็ดมากนี่คือเมนูไส้แก้วครับคุณผู้ชมซึ่งกรรมวิธีเนี่ยเฮียเป็ดเล่าให้ฟังแล้วต้องล้างต้องทำนะฮะเป็นชั่วโมงนะฮะคุณผู้ชม อันนี้ texture ดีมากเหมือนคุณได้เคี้ยวกระดูกอ่อนของไก่ใครที่ชอบความเผ็ดความเปรี้ยวความเค็มครับจัดแบบใส่น้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านได้เลยฮะ อือหือผมจะบอกนะว่าเมนูนี้ถ้าคุณสั่งเครื่องดื่มมานะโอ้โห นี่คือของหายากนะใครที่อยากทานรีบออเดอร์รีบสั่งนะครับมาอีกหนึ่งเมนูครับนี่ต้องบอกว่าฮิตไม่แพ้กันเลยตอนนี้นะฮะแซงออเดอร์เมนูเป็ดไปแล้วนะฮะกับหมี่ผัดนะครับผมผักกระเฉดนั่นเองนะครับซึ่งเคยทำสถิติได้มากสุดเนี่ยนะฮะถึง สองพันหกร้อย กว่าห่อต่อวันครับไปครับ อันนี้ดีเมนูนี้ครับคุณผู้ชมเพราะว่าเราทานเมนูที่มีรสชาติเค็มนำมาแล้วเมนูนี้มีรสชาติหวานนำมาเบาๆฮะตามรสชาติเค็มนะครับแล้วก็สองอย่างจะ present อันนี้ครับคุณผู้ชมคุณดูวัตถุดิบเขาดินี่คือกุ้งนะฮะโอ้โหและนี่คือปลาหมึกฮะ อยู่ในจานนี้ครับ นี่คือหลากหลายเมนูซึ่งต้องบอกว่าเป็นตำนานกว่า ห้าสิบ ปีนะครับ กับเป็ดตุ๋นเจ้าท่านะที่ตลาดน้อยแห่งนี้ ใครที่มาเที่ยวมาชิลที่นี่นะครับผมคุณต้องมาทาน เพราะถ้าคุณไม่มาทานที่นี่ถือว่าคุณมาไม่ถึงนะฮะ
การเดินทางมาที่ร้านเป็ดตุ๋นเจ้าท่าในตลาดน้อยครับ ให้ขับรถข้ามสะพานทิพยเสถียรขับมานิดเดียวทางซ้ายมือก็จะมีที่จอดรถสำหรับคนที่มาตลาดน้อย คิดค่าบริการเป็นรายชั่วโมง จากนั้นก็เดินชิวๆเข้าซอยเจริญกรุง ยี่สิบสอง สุดซอยแล้วให้เลี้ยวซ้าย เดินต่ออีกนิดเดียวครับ ก็จะถึงเป็ดตุ๋นเจ้าท่าตำนานแห่งตลาดน้อยกันแล้วครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube สี่หนึ่งหนึ่ง Play ครับ